สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็เป็นสัปดาห์หยุดยาวของทางประเทศไทยด้วยแต่ว่าทางต่างประเทศไม่ได้หยุดนะครับราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าเคลื่อนไหวผันผวนพอสมควรนะครับเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากปัจจัยข่าวเรื่องของการขึ้นภาษีทองคำของทางสหรัฐนะครับแต่ว่าราคา gold spot เองก็พยายามจะปิดให้ยืนเหนือ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับแต่ก็ยังคงทำไม่ได้ต้องรอดูครับว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับเพราะว่ามีหลายเรื่องหลายเหตุการณ์ต้องติดตามนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่จะครบกำหนดวันที่ สิบสอง สิงหาคมไม่รู้ว่าการเจรจาจะออกเป็นอย่างไรนอกจากนั้นยังมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ พี พี ไอ ด้วยนะครับถือว่าสำคัญต่อการตัดสินใจในการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดเลยทีเดียวเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณภัทรินทร์ วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดนะครับมาดูมุมมองของคุณภัทรินทร์และก็ทางเล่งหงนะครับว่าปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างแล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณภัทรินทร์เลยครับ
เสียคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานราคาทองคำเคลื่อนไหวแปลกๆมากเลยคุณภัทรินหลังจากที่ทรัมป์ประกาศเรียกเก็บภาษีสินค้าสินค้าทองคำนะครับทองคำนำเข้าจากส่วิตเซอร์แลนด์ตรงนี้เองเล่งหงมองยังไงครับผลกระทบ
ค่ะ ใช จริง ๆ มองว่าน่าจะทำให้ราคาทองสูงขึ้นนะคะ เพราะว่า
อืม
เอ่อ อันเนี้ยคือมันไปกระทบกระเทือนหลาย ๆ อย่าง เช่น มันไปกระทบกระเทือนที่เห็นได้ชัดเลย ก็คือราคาในตลาดฟิว
อืม
ฟิวเจอร์นะคะ
ครับอือฮึ
มันทำให้ราคาตลาด ฟิวเจอร์ เนี่ยทำ All Time High
อืมอืม
ซึ่ง ซึ่งมันก็มีความหมายในเชิงลึก ๆ สักนิดหนึ่งอะนะคะว่า
ครับ
ว่ามันก็เป็นไปได้ที่ ที่ราคาของตลาด Physical เนี่ยก็จะทำ สามารถทำ All Time High ได้ เพราะว่าต้องบอกว่า เอ่อ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศ เอ่อ ยักษ์ใหญ่ในการผลิตทองคำนะคะ
อืม
ล ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ที่อย่างประเทศไทยนำเข้าเยอะ ๆ เนี่ยก็มาจากสวิตเซอร์แลนด์
อืม
นะคะ มีหลายแบรนด์เลยที่ เอ่อ ทุก ๆ โบรกทองเนี่ยจะต้องนำเข้าเนี่ย ก็จะเป็นทองคำ หนึ่ง กิโล
อืม
เก้าเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งของไทยเราก็ไม่ได้มีภาษีอะไร เรานำเข้ามาแล้วเราก็นำมาหลอม
อืม
หลอมแล้วก็เติม เอ่อ ให้มันเป็น เก้าสิบหกจุดห้า
จุดห้าครับอือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ประทับตราแบรนด์ของแต่ละร้านเอง อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ซึ่ง <clears throat> ต้องบอกว่าในประเทศไทยก็ไม่ได้กระทบ แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าประเทศสหรัฐเนี่ยก็จริง ๆ ถือว่าเป็น เอ่อ ผู้นำเข้าทองคำรายใหญ่
อืมอือฮึ
เพราะว่า เช่น เอ่อ เราดูได้จากว่าแบบ เอ่อ ทองคำ ส ในธนาคารกลางของเขาเนี่ยก็มีเยอะที่สุดของโลก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็คือเป็นผู้บริโภครายใหญ่ ท เพราะงั้นถ้าเกิดว่า เอ่อ มีการขึ้นภาษีจริง ๆ อะนะคะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถือว่าน่าจะกระทบกระเทือนมากพอสมควรเลย ยกเว้นว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าเกิดจะมีการเจรจาอะไรกันขึ้นมาหรือเปล่า
อืมอืม
เงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งค่ะ
เมื่อวานผมเห็นแวบๆเอ่อฟิวเจอร์ขึ้นมาแตะสามพันห้าใช่ไหมคุณภัทรินเมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือ เอ่อ ปกติราคา ฟิวเจอร์ กับราคา spot ที่เราดูๆ
อืม
กันอยู่เนี่ย มันมักจะไม่ได้ห่างกันมากนัก
กันมากอืม ๆ
นะคะ แต่ว่า เอ่อ อย่างวัน สอง วันที่ผ่านมาเนี่ย มีการห่างกันถึง หนึ่งร้อย เหรียญเลยนะคะ
อืมอืม อือฮึ
ของเขาขึ้นไปถึงแบบ สามพันห้า สามพันห้าร้อย กว่า อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ของเราก็ยังอยู่แถว
อืมอือฮึ
ๆ นี้ ยังค่อนข้าง
ครับ
Sideway ถือว่า Sideway นะคะ อ่า เพราะงั้นเราก็ต้องมาดูข่าวนี้กันอีกทีหนึ่ง ถือว่าเป็นข่าวที่กระทบกระเทือนทองคำโดยตรงนะคะ
ครับเมื่อวาน Gold Spot เองขึ้นทดสอบตอนเช้า สามพันสี่ร้อยสิบ เนาะ แล้วก็ย่อลงมา
ใช่ค่ะก็ย่อลงมา
แล้วก็แล้วก็ค่ำๆพยายามจะกลับไปทดสอบอีกครั้งนึง พยายามจะยืน สามพันสี่ร้อย
ค่ะ
ให้ได้ แต่ปิดตลาดก็ ก็ แต่ แต่ แต่ก็ต่ำมานิดเดียว
ก็ยังไม่ผ่าน
อ่า แต่ก็ต่ำมานิดเดียว
ใช่
ตรงนี้เองมันจะส่งผล มันจะเป็นทำให้มุมมองทางเทคนิคมัน มัน มันจะเปลี่ยนไปไหมครับ
คิดว่าไม่นะคะคือตอนเนี้ย
ไม่นะ
ใช่ค่ะ คือทางทั่วโลกเนี่ยเรา เอ่อ เรารอวันที่ สิบสอง
อืม
สิบสอง สิงหาเนี่ยเป็นเส้นตายของระหว่าง อ่า สหรัฐกับจีนนะคะว่าเอ่อ
ครับ อืม
ตกลงเขาจะตกลงอัตราภาษีกันที่เท่าไร แล้วก็ยังมีข่าวอีกว่าอยู่
อืม
ๆ ก็คือขึ้นภาษีอินเดียนะคะ
อืม
เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีอินเดีย บราซิล ก็คือหลัก ๆประเทศในกลุ่ม
อืม
บริกส์นะคะที่
บริกอืม
ไปใช้น้ำมัน เอ่อ ของทางรัสเซีย
รัสเซีย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเหมือนจะค่อนข้าง เอ่อ เรียกว่าโจมตีกลุ่มนี้นะคะ
อืม อือฮึ
โดยการขึ้นภาษีเยอะกว่ากลุ่มประเทศอื่น
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็มีสวิตเซอร์ แลนด์
เออ ใช่ ๆไอ้
ที่ที่
ไอ้
ที่โดนค่ะ
ไอ้ตรงสวิต ตรงสวิตนี่ผมก็งงนะว่า
อืม
เอ๊ย ทำไมมันโดนได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่า
น่าจะเจรจากัน เห็นบอกว่าเจรจากัน แล้วก็ไม่ได้มีข้อตกลงอะไร ก็เลยใส่อันนี้เลย
อ๋อ
แล้วทองคำเป็นหนึ่งในสินค้านั้น ซึ่ง เอ่อ แต่เดิมทีเนี่ยทองคำถูกยกเว้นนะคะ ในการนำเข้าจาก
อืม
ถูกยกเว้นภาษี แต่ว่าตอนนี้ก็บอกว่า อ่า สวิตเซอร์แลนด์ภาษี สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมทองคำไปด้วย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันมัน
ใช่
มันจะทำให้การลงทุนตลาดโลกอีเกิดความอิหลักอิเหลื่อไหมคุณวศิน เพราะว่าต้นทุน
ค่อนข้างเลยค่ะ
เพราะต้นทุนทองคำถ้านำเข้าไปสวิต เอ๊ย จากสวิตไปอเมริกา ต้นทุนบวกไปอีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่า
ใช่
ทองจากสวิตไปประเทศอื่นๆกลับไม่โดนถูกบวกตรงนั้นขึ้นมา เออ เมื่อทองประเทศอื่นก็ต้องถูกกว่าสิครับ
ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหมคุณวศินถูกไหม
ประเทศอื่นก็ถูกกว่า ใช่ แต่ว่าก็ <tsk> ต้องบอกว่าประเทศสหรัฐก็เป็น เป็น เป็นรายใหญ่นะคะ เป็นรายใหญ่ เพราะงั้น
อืมอืม
ก็ต้องดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามัน <tsk> ทางสหรัฐเนี่ยเรา เรา เรา เราเห็นว่าทาง อย่างเช่น การซื้อเข้าของธนาคารกลางก็เยอะที่สุดนะคะแล้วก็ยังไงของเขาเป็นประเทศใหญ่อะ
อืม อืม
เรา เรามองว่ามันน่าจะมีผลกระทบพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
มี มัน
แต่ทั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าน่าจะเกิดการเจรจาขึ้น อันนี้ในมุมมองของทางเล่ง
ครับ
เรามองว่าตรงนี้เขาคงไม่ปล่อยให้ ให้ ให้เป็นแบบนี้ไปอะค่ะ
มันจะมี Agenda ซ่อนเร้นไหมคุณมัทริน <chuckles> ประเด็นนี้
ก็น่าจะเกิดการต่อรองอะไรกันขึ้น แต่ว่าในที่สุดแล้ว
อืม
เนื่องจาก <tsk> มันเป็นสินค้า สินค้าสำคัญอะนะคะ เป็นสินค้า commodity ที่สำคัญ
อืม ๆ
แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศใหญ่ในการทำทางด้านนี้ด้วย เพราะงั้นก็ต้องดูว่าเขาจะ เจ เจรจากันยังไง
อืมแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่าตอนที่ช่วงทรัมป์ประกาศเรื่อง
ค่ะ
tariff ใหม่ๆเนี่ยเออมันก็มีข่าวเรื่องของการขึ้นภาษีทองคำแล้วก็มีการโยกทองคำเข้าไปในสหรัฐค่อนข้างเยอะถูกไหมฮะในช่วงต้นๆถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ถึงขั้นว่า เอ่อ <tsk> แย่งกันถึงว่าที่
อา
ที่ ที่เคยเล่า เล่าว่าไปมีช่วงสัปดาห์ สอง สัปดาห์เนี่ยที่
ค่าพรีเมียม
เอ่อ จะ ใช่ ค่าพรีเมียมสูงมาก เพราะว่าทุกคนอยากจะนำเข้ากันหมด
อืมๆๆ
แล้วก็สินค้าเหมือนกับไม่ได้เรียกว่าขาดตลาดอะค่ะ แต่ว่า
อา
ใช้เวลา ใช้เวลานิดหนึ่งในการ ในการ ปกตินำเข้าเราแจ้งแค่ล่วงหน้า วันสอง วัน
<chuckles> ครับ
เราก็สามารถทำได้ แต่ว่าอันนี้คือต้องแจ้งล่วงหน้าเป็นสัปดาห์ อะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อะฮะ
ในช่วง ช่วง ไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ เป็น สองสาม เดือน ทที่แล้วเลย่อะ
ใชๆๆผมจำได้ในช่วงประกาศ tariff แรกๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แสดงว่าแสดงว่าเขาก็ส่งสัญญาณมาแล้วระดับหนึ่งเหมือนกันถูกไหมคุณภัทริน
ค่ะ แต่ยังไงมองว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าไม่น่าไม่น่าเป็นไปได้ค่ะ
ไม่น่าเป็นไปได้ใช่ไหม
มองว่ายังไงต้องมีการเจรจากัน แต่ดูว่า
อืม
มันเป็นสินค้าที่ควรได้รับการยกเว้นนะคะ
<chuckles> ครับครับอา
<laughs> ค่ะ ก็ต้องดูว่าเขาจะเจรจากันยังไง
อืม อืมผมว่าผมอะมองผมว่ามองเลยนะบอกเออถ้าอย่างงั้นแล้วผมเป็นนักลงทุนแทนที่ผมจะไปซื้อทองที่อเมริกาผมก็ไปซื้อทองที่ประเทศอื่นที่ที่ประเทศนั้นๆเอานำเข้าทองจากสวิตมาโดยไม่เสียไม่ใช่ไหมถูกไหมครับมันก็โยกเงินเงินมันก็จะไหลออกไม่ไม่ใช่เหรออย่างงี้อะไรเงี้ยไอ้ไอ้นี่คือมองมองมองอย่างมองอย่างแบบเออตรงไปตรงมาแล้วไม่ได้มีอะไรมากมายนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอืม
น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
อือฮึโอเคย้อนกลับมา สิบสอง สิงหาเมื่อเรียนที่ผ่านมาสหรัฐกับจีนเองมีการเจรจากันที่สต็อกโฮล์มถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นบอกว่าจะเลื่อนออกไปอีก เก้าสิบ วันแล้วก็รอรายละเอียดให้ให้คุณทรัมป์แถลงวันที่ สิบสอง สิงหาคิดว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
<chuckles> ต้องดูค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คือทางท่านทรัมป์เนี่ยดูค่อนข้างฟาดแรงแต่ละ
อืม
แต่ละรายการที่ประกาศออกมาเนี่ย <clears throat> แรง ๆ ทั้งนั้นเลย อย่างเรื่องที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้
อือฮึ
แล้วก็อย่างอินเดีย บราซิล
อืมๆ
อะไรต่าง ๆ เนี่ยค่อนข้างโดนกันในเรตที่รุนแรงนะคะ แต่ว่า
ครับ
เอ่อ คาดว่ายังไงก็ต้องเกิดการเจรจากันขึ้นนะคะ ต้องดูว่า
อืม
มันจะจบลงตรงไหน ซึ่ง สิบสอง สิงหาก็อีก อ่า วันอังคารนี้แล้วอะนะคะก็ต้องใช่ค่ะ
อังคารนี่เองนะอืม
ก็ต้องดูว่าจะมีการเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่า หรือว่าจะสามารถเจรจากันได้ ได้เนื้อได้น้ำ แล้วก็
อืมๆ
ทางสหรัฐก็ยังมีประกาศอีกเรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อ พรอดักต์ ที่เกี่ยวกับยานะคะ Pharmaceutical แล้วก็
อา
Semiconductor นะคะว่า
Semiconductor อืม
จะขึ้นภาษีเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ว่าจะมาจากที่ไหน ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูว่า เอ่อ ประเทศที่น่าจะได้รับการกระทบกระเทือนก็น่าจะแบบเป็นไต้หวัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไต้หวันใช่ๆๆ
เพราะว่า คือ เนื่องจากเขาใช้นำเข้าตัวเนี้ยเยอะมาก แล้วก็เขาต้องการให้มาผลิตในประเทศสหรัฐเองอะนะคะ
อืม ในสหรัฐอืม
เขาก็ถึงทำแบบนี้
อืม
แต่ก็ต้องดูว่ามันจะลงเอยตรงไหน เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะประกาศมาอีกทีหนึ่งว่า ยากับไอ้ตัว Semiconductor เนี่ยจะจะเป็นยังไงค่ะ
ครับ ถ้าเกิดเลื่อนไปอีกเก้าสิบวันทองจะเป็นยังไงครับ
ถ้าเลื่อนไปอีกก็มองว่ามีโอกาสย่อนะคะ
อืม
เลื่อนไปอีกค่ะ แต่ว่าถ้าประกาศในทางที่ดีก็มีโอกาสย่อเหมือนกัน
<laughs> ครับครับ
ค่ะ
อ่าฮะโอเคนอกจากนอกจากสิบสองสิงหาแล้วสัปดาห์หน้าก็น่าจะโฟกัสอีกตัวนึงคือ
ใช่ค่ะ อืม
ซี พี ไอ ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ สัปดาห์หน้ามี ซี พี ไอ แล้วก็มี
คาดการณ์ยังไงอะครับคุณนาย
ซี พี ไอ เอ่อ ถ้าดูในตารางอะนะคะ คาดการณ์ก็คือจะสูงขึ้นนะคะ
อืม
นิดหนึ่ง
อ๋อ
นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วน พี พี ไอ ก็สูงขึ้นนิดหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ ไม่รู้จะลงพาเวลจะเอาไงเนาะถ้าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตัวเลข
แต่คาดว่า การคาดการณ์ใน Tool ใน Fed Watch Tool เนี่ย ก็คือน่าจะเดือนกันยายนค่อนข้าง
กันยา
ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะคะว่า
อืม
เอ่อ เพราะเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นมันค่อนข้างสูง ตอนนี้ แปดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ส่วนในเดือน สิบ คือตุลาเนี่ย เอ่อ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยก็ยังถือว่ายังไม่ชัดเจนมากนักว่าจะลดไหมนะคะ
อืม อืม ก็ต้องรอดูเนาะเพราะเพราะก่อนจะถึง เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบหน้าเดี๋ยวจะจะมีประชุมใหญ่ประจำปีของเฟดนะคุณทีนที่แจ็คสันโฮผมว่าคุณตรงนั้นผมว่าตรงนั้นตลาดคงจับตาหน้าดูนะว่าจะลงพาเวลจะจะว่ายังไงบ้างเนาะโอเค
ใช่ค่ะใช่ ตา ค่ะ ใช่ค่ะ
สั้นๆสัปดาห์หน้ายังมีอะไรบ้างครับที่ต้องติดตามนอกเหนือจากสิบ
<chuckles> ประมาณนี้เลยค่ะก็ดูสิบสอง
ประมาณนี้เนาะ
สิงหา แล้วก็รอรับฟังข่าวเรื่อง เรื่องของ Tariff ของ
โอเค
สวิตเซอร์แลนด์กันค่ะว่า
ครับ
จะลงเอยยังไง
ครับกรอบการลงทุนยังไงดีครับเรื่องของให้ยังไงดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรามองว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ <tsk> ต้องบอกว่าก้ำกึ่งนะคะ จริง ๆแล้วมัน
ครับ
มัน มันพยายามปีนขึ้นไปสูงกว่านี้หลายรอบแต่ว่ายังไม่ผ่านอะนะคะ
อืม อืมฮึ
ก็ถือว่าจริง ๆ ตั้งแต่ที่เราคุย ๆ กันมาเนี่ย มันก็ขึ้นมาถึงจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าสามารถขายทำกำไรได้นะคะ
อืม อืมอืมฮึอืมฮึ
ถ้าเรามีซื้อมาแล้วก็แบ่งขายออกเผื่อไม้เอาไว้ เผื่อมันจะข้ามผ่าน
รันต่ออืม
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสย่อลงไปอะนะคะ เราก็มองที่ตอนนี้กรอบมันค่อนข้างแคบ
ครับ
สองสาม วันนี้มันอยู่ที่แถวนี้เองค่ะ
อืม
สามสามแปดศูนย์ ถึงสามพันสี่
ครับ
อะกลมๆ
อืมอืม
ยี่สิบ เหรียญ
อืม
ค่อนข้างแคบมาก สองสาม วันนี้ เพราะงั้น เอ่อ ย่อลงมาแถว สามสามแปดศูนย์ ก็อาจจะเข้าซื้อได้นิดหนึ่ง แล้วก็เรามองที่ สามสามห้าศูนย์
ครับอืม
นะคะสามสามห้าศูนย์ เนี่ยก็น่าเข้าซื้อค่ะ
ครับ
เพราะว่ายังมองว่ายังไงระยะกลางระยะยาวก็ยังขึ้นชัดเจน แล้วก็เหล่าธนาคารทั่วโลกเนี่ยก็ยังมอง
อืม ได้ยัง
สามพันเจ็ดร้อย
อืม
บ้าง สี่พันบ้าง
อืม
ตอนนี้มีมาใหม่สิ เอ่อรู้สึกจะ
อืม
Bank of America มั้งคะ
ครับ
ค่ะ ก็มอง มองขึ้นกันหมดนะคะ เพราะงั้น
อืม
เอ่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ท่านใหม่ที่ ที่คิดว่าน่าจะได้ตำแหน่ง
อาอ่าอ่า
ตำแหน่งประธานเฟดคนใหม่อะนะคะ อ่าชื่อคุณ
ผู้ว่าผู้ว่าผู้ว่าเฟดผู้ว่าเฟด
อ่าใช่ ใช่ค่ะ อ่า ก็เป็น ก็เป็นคนที่เรียกว่ามีแนวโน้มจะลดอัตราดอกเบี้ย มีความคิดไปในแนวนี้นะคะ
อืม
เพราะงั้นเขาก็เลยมองกันว่าน่าจะมีพอ
อืมอืม
ถ้ามีการลดดอกเบี้ยก็ทองจะขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย
ก็เลยคาดว่ายังไง ไม่น่าหนี ยังไงน่าจะขึ้นได้อะค่ะ
ครับแนวรับให้สามสามแปดศูนย์สามสามห้าศูนย์แนวต้านให้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ แนวต้านเนี่ยถ้า ส ตรงนี้เลยค่ะ ถ้า สามพันสี่ร้อยสิบ อย่างเงี้ยค่ะผ่านไปได้ก็มองแถว
อืม
ๆ High เดิมก่อนนะคะ
ครับ
ก็คือ สามสี่ห้าศูนย์ ตรงนั้นนะคะ ผ่านไปได้ก็
อืม
สามพันห้าร้อย ค่ะ
อือฮึแต่ว่าสัปดาห์หน้าต้องจับตาก็น่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคุณแม่ลินนะถ้า ซี พี ไอออกมาสูงขึ้นอ่าสิบสองสิงหายังไม่มีอะไรสรุปชัดเจนก็อาจจะเป็นแรงกดราคาทองคำได้เหมือนกันใช่ไหมคุณนรินทร์
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แต่ก็มองว่าในระยะสั้น ๆ น่ะค่ะ ก็ต้องดูว่า
อืมอืม
ข่าว เพราะว่าตอนนี้ข่าวส่วนใหญ่ยังเป็นในแน แนวโน้มหนุนราคาทองคำค่อนข้างเยอะกว่าข่าวที่จะกดราคาทองคำค่ะ
ครับ ถ้าหลุดสามสามห้าศูนย์มีอีกสักรับหนึ่งไหมครับคุณนรินทร์
ที่เดิมเลยค่ะ สามสามสามศูนย์ที่
อ่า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 ที่ครับครับ
เคยเจอกัน แล้วหลายครั้งมาก ๆ ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อืมอืมโอเคทองไทยครับทองไทย
ใช่ ทองไทยเนี่ยจริง ๆ เอ่อ ตรงเนี้ยนะคะ อย่างวันเนี้ยมันก็เกือบ ๆ จะ เกือบ ๆ จะ ห้าหมื่นสองพัน แล้วเนาะ มันประมาณ
อืม
เก้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะวันนี้
อืมใช่ครับ
ค่ะ ซึ่ง <tsk> เอ่อ อย่างที่บอกกันมาตลอดอะค่ะ จริง ๆ ตรงนี้เราก็เคยให้เป็นแนวต้านกันเอาไว้อะนะคะใช่ก็เสมือนคล้าย
แนวต้าน อืม
ๆ กับ Gold Spot เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีซื้อมาเนี่ย สามารถแบ่งขายออกไปได้ หรือว่าอยากจะถือเสี่ยงรอสักส่วนหนึ่งเผื่อมันจะขึ้นไป
ครับ อืม
อันนี้สำหรับคนเล่นสั้นนะคะ
อืมอืมฮึอืมฮึ
สำหรับคนเล่นสั้น แต่สำหรับคนเล่นยาวมองว่าถือต่อได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ถือต่อเลยถ้าเกิดถ้าเกิดแบ่งขายแล้วไปรับตรงไหนครับ
เอ่อ รับแรก น ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะคะห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ห้าหนึ่งห้าร้อย
ก่อนค่ะ แล้วก็ห้าหมื่นหนึ่งพัน
อืม
ค่ะ
แล้วก็คือ
และอะไรที่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน
ห้าหมื่นหนึ่ง <chuckles> เป็นเป็นคาถาเล่งหงกันนะครับใครอะไรต่ำอะไรต่ำกว่าห้าหมื่นหนึ่งนี่เข้าได้เลย <chuckles>
มันก็เข้าเลยค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดอย่างคราวนั้นเข้า อา คราวนี้ก็
อืม
โอ้โฮ
อืม
สบายแล้วค่ะ
ครับ ข้างบนครับกรอบแนวต้านให้เท่าไหร่ครับ
อืม ถ้ามันสามารถทะลุ ห้าหมื่นสองพัน
อืม
ไปได้นะคะ เราก็มองที่ คือจริง ๆ เรามักจะมองทีละประมาณ ห้าร้อย
ครับครับ
ค่ะ เพราะว่าเรามอง ถ้าเกิดเราคำนวณจาก จาก Gold Spot ด้วยอะไรด้วยอะค่ะก็คือเอากลม
อืม อือฮึ
ๆ เลขใหญ่ ๆ อะนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะให้ลูกค้าเนี่ย
อืม อืม
เข้าซื้อที่รา หรือขายที่ราคาที่มันถี่กว่านี้ด้วย
อืมอืมอืม ครับครับ
เพราะว่ามันก็ ถ้ายิ่งถี่มันก็คือเหมือน เหมือนว่าเข้าถี่เกินไป
อืม
อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยได้ถัวเฉลี่ยอะไรเท่าไร
อืม ครับอืมก็คือห้าหมื่นสองห้าร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ถ้าทะลุไปได้ก็คือไปรอห้าหมื่นสามเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
โอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณแม่ลินครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับปัจจัยหลักหลายๆเรื่องยังคงส่งผลต่อทองคำในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นภาษีทองคำแท่งเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเดี๋ยวต้องติดตามเรื่องของสหรัฐกับอินเดียแล้วก็บราซิลด้วยนะครับสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นคู่กรณีสำคัญเหมือนกันรวมถึงเรื่องของการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ นะครับซึ่งแม้ว่าตัวเฟดวัตถุเองจะมีการคาดการณ์กันว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยถึงสามครั้งในปีนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อยังคงเร่งเพิ่มขึ้นอยู่ต้องมาดูมุมมองของทางเจอโรมพาวเวลแล้วครับว่าจะเอายังไงกันต่อนะครับเพราะว่าแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาจะยังคงแย่แต่ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อยังคงเร่งตัวขึ้นอยู่แล้วก็ผลกระทบจากเรื่องของกำแพงภาษียังไม่แน่ชัดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเจอโรมพาวเวลจะเอายังไงต่อนะครับจะลดดอกเบี้ยตามที่ นักลงทุนคาดการไว้หรือไม่นะครับขณะนี้ราคาทองคำไทยตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาจ่อ ห้าหมื่นสองพัน นะครับอย่างที่คุณไม่ได้บอกแล้วครับถ้าจุดนี้เองก็ยังคงแบ่งขายทองคำอะไรบางส่วนได้นะครับแล้วก็ไปรอย่อซื้อแถว ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ทุกๆการหลุด ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทก็เป็นจุดเข้าซื้อสะสมนะครับนี่คือข้อมูลที่โกเราหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ